อ่าสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆชาวโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Social Cam หรือว่า YouTube วันนี้อยู่กับไจ๋ซีราซึ่งจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับวิกทอมือของ Sira's Wigs ว่าทำไมมันถึงเนียนเป๊ะแล้วทุกงานที่ไจ๋ไปออกงานเนี่ยคือมันเป๊ะมาก วันนี้เนี่ยไจ๋ไม่ได้มาคนเดียว มากับกูรูความงาม ซึ่งจะเอ่อมาไขข้อข้องใจเพิ่มเติม แล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้วิกด้วย โดยที่คนคนนี้เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก พี่เล็กซีต้า ไปเจอกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเดี๋ยวก่อนถือของมาคนนึกว่าจะเป็นจีต้าพาพาเพลินพาชิมนะไม่ใช่ วันนี้ก็แบบว่ามามาด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แต่งแต่งหน้าบ่อยนะฮะเป็นคนแต่งผู้ชายนะฮะแต่งหน้าบ่อยแล้วก็แบบว่า
<laughs>
เออเราเป็นคนหนึ่งที่แบบเห็นผมยาวก็จริงแต่เราเป็นคนชอบใช้วิกนะคะมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคอ่า
ใช่เปลี่ยนลุคเพราะว่าลำพังเองเนี่ยถ้าเกิดจะให้แบบว่าเฮ้ยจากผมสีนี้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นสีนี้
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นสีเบอร์กันดี้เปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์ต่างๆ ก็คงชิปนะคะ
จ้ะ
แล้วก็หายไปผมก็คงจะพังตลอดครั้นี้ว่ามันก็มีตัวช่วยนะก็คือวิกต่างๆนานาเดี๋ยวเรามารู้จักกันดีกว่าค่ะว่าวิกเป็นยังไงเพราะหลายคนต้องถามใจ
ใช่
ต้องถามว่าจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องแบบใส่วิกแบบที่แบบมีมีมีเนี่ยมีชามมีลายผมอย่างเงี้ยค่ะคือเห็นไหมฮะพอใส่ปุ๊บไปเนี่ยอ่ะให้ดูกับผิวเห็นปะมันก็จะเนียนเป็นเหมือนเหมือนขึ้นมาจากหนังหัวเราหรือว่าผมเรานะคะหรือขอบศีรษะเราเนี่ยซึ่งเป็นผมผมจริงคนเรามันก็จะต้องมีลายผมนี้ใช่ปะถ้าเราไปซื้อวิกแบบว่าธรรมดาอ่ะเขาเรียกว่าเอ้ยวิกธรรมดาดีกว่าเนาะเพราะเรา
ใช่วิกเขาเรียกกันว่าวิกครอบ
วิกครอบมันก็จะเป็นขอบตัดอ่ะเหมือนขอบชีสตัดตัดเพราะฉะนั้นมัน่ก็จะเห็นถึงความโป๊ะความไม่เรียบร้อยความไม่เนียนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะจ๊ะใส่แล้วให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมนะ
ใช อือฮึ
อันนี้ผมนะเอาละค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เอาละค่ะไม่ไม่เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยอยากจะถามพี่ใจนะบอกว่าทำไมถึงเอางี้ดีกว่าเลือกนำเข้า
จ้ะ
วิกทอมือที่มีลายผม
อือฮึ
อ่าเพราะอะไร
คือก็สมัยก่อนเราเป็นนางโชว์แล้วก็เราจะใช้วิกครอบปกติทั่วไปที่เห็นขายตามตลาด
อืม คือคือง่ายๆเราไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อแบบว่าหรือหรืออยากได้เป๊ะอยากได้เป๊ะอยู่แล้วแต่ว่ามันหาไม่มีถูกปะเราก็ต้องใช้วิกครอบ
ต่างๆใช่ คือ ใช่ก็คือคือตอนแรกอะคือไจ๋เป็นนางโชว์ธรรมดาก่อนก็คือก็ใช้วิกครอบธรรมดาแล้วมีโอกาสได้ไปที่เมืองนอก
อืม ก็ไม่ธรรมดานะนางโชว์อย่างเราเห็นก็เยอะ
อ๋อ ได้มีโอกาสไปไปที่ออสเตรเลียแล้วไปเจอกับนวัตกรรมการใส่วิกแบบนั้นขึ้นมา
อ๋อตอนที่ไปเรียนแล้วก็ไปโชว์ด้วย
ใช่ไปไปฝรั่งที่นู่นน่ะที่เออเป็นกลุ่มของ
อ๋อ
performer ที่เรียกว่า drag queen
drag queen คืออะไรอ่ะง่ายๆอันนี้คือ
drag queen คือกลุ่มคือกลุ่มนักแสดงที่เป็นชายแล้วแต่งมาเป็นผู้หญิงเขาจะเน้นในเรื่องของที่ว่าวิกจะต้องใหญ่จะต้องเยอะความเนี้ยบความเปรี้ยวความเก๋เนี่ยมันจะมีมากกว่าเหมือนกับว่า
อย่างเช่นอารูพอ
อ่ะถูกต้องรูพอนั่นคือตำนานเลย
อืม นั่นคือตำนานซึ่งยังอยู่ด้วยนะ
อยู่ยังอยู่ด้วยแต่คือทีนี้เนี่ยพอเราไปเห็นแล้วอุ้ยตายแล้วฉันอยากมีบ้าง
อ่ะ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราที่นู่นอ่ะเขาขายแล้วคือเขาทำแล้วเขาขายเราก็เลยได้ไปซื้อตอนนั้นอ่ะหัวหนึ่งราคาเป็นเท่าไหร่อ่ะหกร้อยเหรียญ
อ่า ฉัน ฉันจำได้หมื่นแปด
ถูกต้อง
เขาฝากซื้อหมื่นแปดสองหมื่นกว่าแล้วแต่ค่าเงินเหรียญ
เออ ถูกต้องคือตอนนั้นอะแพงมากแล้วด้วยความที่ว่าเราก็เลยต้องเหมือนกับว่าทำงานนั่นเห็นไหม
<laughs> ทำไปสิว่าไปสิฉันอยากรู้
ทำ ทำงานเก็บเงินแล้วก็เพื่อที่จะซื้อวิกทำงานเก็บเงินซื้อวิกเลยนะ
เออสรุปแล้วไม่ได้ไปเรียนหรอกแต่ไปหาของมาขายเลยไงไม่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 ใช่ก็คือโอเครู้ละโอเคมันมาก็คือไปเจอแหล่งว่าเออสิ่งที่เราเคยเห็นตั้งแต่เด็กเนี่ย
ใช่
เราได้เจอละว่าทำไมเขาถึงใส่เนียนที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นผู้ใช้เองมาก่อน
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ใช่แบบเหมือนแบบคนที่แบบนึกอยากจะเอาเข้ามาขายก็เข้ามาขายโดยที่ไม่รู้ว่าสรรพคุณจริงๆแล้วเป็นยังไง
ไม่ได้ใช้เองแบบไม่ได้ใช้เองธรรมดานะไปนั่งดูก็ทำเลยไปนั่งดูเพื่อนทำเลยไปนั่งดูเพื่อนถัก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 เลย
จริงเหรอ เออ
ก็เลยแบบว่าอุ้ยตายแล้ววันหนึ่งฉันจะต้องให้กระเทยไทยได้สวยเป๊ะแบบนี้บ้างอือฮึ
ฉันว่าไม่ใช่กระเทยไทยซึ่งผู้หญิงก็ใช้แม้กระทั่งแวดวงตอนนี้ตอนนี้ดารานักแสดงนะคะหลายคนนะไม่เราไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
หรือเอ่ยได้วะ
ไม่ไม่อย่าอย่าเอ่ยอย่าเอ่ย
ป้าไปดูในเพจละกันเพราะมีหลายคนมาดาราแถวหน้าที่เพิ่งแต่งงานไปนี่แหละเออยังใช้ยังใช้ของนางเลย
อ่า ดาราตัว top top เลยเออ
top top เลย
เออ
เออ top top ติดสปอยเลอร์เลยไม่จะบอกว่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะอย่างอย่างมาพูดถึงพี่นะถ้าความความเข้าใจของเอ่อวิกทอมือและมีไรผมกับวิกครอบก็คือวิกครอบก็เหมือนอย่างที่เราคุยไปแล้วว่าเป็นวิกตัดธรรมดาแบบเห็นขอบชัดๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแบบถ้าวิกครอบโอเคถ้าเป็นในกรณีหน้ามาโอเคนะใจถูกป่ะหน้ามาเพราะมันไม่เห็นขอบมันก็จะเห็นความเนียนแต่อย่างเงี้ยอ่ะง่ายๆพี่เล็กใส่เข้าไปเนี่ยเห็นปะนี่ยังไม่ได้ติดกาวนะ
<laughs> จ้ะ ใช่ ใช่ จ้ะ อือหือ
นี่ยังไม่ได้ดึงอะไรเลยแค่ใส่ปุ๊บเห็นป่ะมันจะมีความเป็นลายผมลายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะมีความเนียนกว่าอย่างเงี้ยอ่ะง่ายๆ
เหมือนผมงอกขึ้นมาเลยนี่เป็นอย่างนี้ลักษณะการการถักนี่
ใช่ ต้องเอามือเข้าไปที่ใจจะเห็นเลยเนี่ย
อ่าอ่า
สีเดียวกับผิวที่ฉันเลย
ก็คือจะถักถักเส้นเส้นผมเส้นไหมเนี่ยไปกับบนบนบริเวณตาข่ายแล้วก็
เห็นไหม แล้วก็มันจะมีโคนลักษณะเป็นทรงของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แล้วแล้วมันใส่ยากกว่าวิกครอบไหม
ถ้าสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่ก็คือจะจะจะต้องเรียนรู้นิดนึงมันเหมือนกับ
อัน อันดับแรกเลยเท่าที่เคยซื้อพี่ไจ๋มาเนี่ย วิกอันเนี้ยไอ้ตะข่ายตรงเนี้ยเขาจะทำเกินมาให้ถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
ทำเกินมาให้เพื่อที่จะแล้วแต่ความกว้างของหน้าผากคนแล้วแต่ curve ที่เราอยากจะได้
อือฮึ
แล้วก็จะมาตัดใช่ปะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เอ่อ ออกงานอีเวนต์ตึ้ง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 แต่งหญิงไปปาร์ตี้หนึ่งเซนติเมตรกำลังสวย
อ่าก็คือก็คือแบบว่าเหลือเผื่อไว้เผื่ออีกหน่อยค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือลักษณะการใช้งานที่นานขึ้น
ถูกต้อง เพราะว่าแต่ละคนน้ำหนักมือไม่เหมือนกัน น้ำหนักมือไม่ไม่เหมือนกัน
มันเหมือนกับว่าเวลาใส่ปุ๊บมันเราก็ต้องดึงตะข่ายให้มันยืดแล้วก็ติดกาวแปะ
ใช
ติด่กาวปุ๊บปุ๊บมันก็จะพอดีถูกไหม
ถูกต้องเพราะว่าหัวแรกของไจ๋เองเนี่ย คือไจ๋ใช้หัวแรกของไจ๋ไจ๋ใช้มาสี่ปีนะ
อ่า
ไจ๋ใช้มาสี่ปีหูยแต่ขายเนี่ยคือค่อยๆย่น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 เข้าไปเพราะว่า
มันมันจะร่อนเหมือนเวลาเสื้อยืดโดนตัดอ่ะเนี่ยหรอปะ
เพราะว่าเราไม่มีความรู้ในการดูแลรักษา แต่ตอนนี้เนี่ย เรารู้แล้วว่าเราจะต้องดูแลรักษามันยังไงอือฮึ
อย่างเช่นในการถอดก็ไม่ใช่กระชากก็ต้องใช้ใช้อะไรน้ำยาออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ เพราะว่าทาง Sirawigs เนี่ยก็คือมีวิธีการมีวิธีแนะนำในการที่จะถอดจะใส่เนี่ยอย่างถูกต้อง แล้วก็คือจะทำให้วิกของคุณเนี่ยอยู่กันได้นานเชียวละ
เอาง่ายๆถ้าเกิดเหมือนว่าถ้าเกิดอ่าซื้อของพี่ไจ๋ไปเนี่ยพี่ไจ๋ก็ดูแลด้วย
ถูกต้องแน่นอน
ก็คือมีบริการหลังการขาย
แน่นอนใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไจ๋จะทำคลิปออกมาให้ดูว่าใส่กันยังไง
ถูกต้องแน่นอนอือฮึ
โอเคไหมโอเคไหมของเล็กคืออย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วรอบหนึ่งว่าโอเคมันเป็นวิกลักษณะนี้อันนึงมีลายผมที่เหมือนจริงอีกอันนึงเป็นวิกครอบก็คือตัดตัดธรรมดาถ้าให้เลือกจริงๆแล้วถ้าให้เปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยวิกหัววิกครอบธรรมดาเนี่ยทุกวันนี้ก็อยู่ที่พันกว่าบาทนะถ้าวิกดีๆเนาะ
อืม อืม ถ้าอ่ะใช่ถูกต้อง
พันถึงพันถึงสองพันจริงๆแล้วถ้าเพิ่มอีกหน่อยนึงเนี่ยเราจะสามารถ สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลือกสิ่งที่ดีกว่าแล้วใช้ได้ยาวนานกว่าเพราะว่าเท่าที่สัมผัสเองเนี่ยนะคะผมของเส้นไหมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสามารถเอามา reuse ใหม่ได้เอามาเอามาทำใหม่ได้เอามา treatment ใหม่ได้คุณภาพของเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะคัดเพราะว่าอะไรปะที่พูดเหตุผลเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เปิด Facebook มาแล้วแล้วเจอเจอเพจเยอะแยะไปหมดเลยแล้วไม่พูดถึงเพจเลยดีกว่าแต่แต่เข้าไปดูของของเนี่ยดูเหมือนสวยแต่เราเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยสั่งมา
อืม
สรุปแล้วขอบมันเหมือนก็ไม่ต่างอะไรจากวิกครอบ
ละเราเราสองคนนั่นแหละเคยเคยสั่งมา
เราสองคนเคยสั่งมาแล้ว อ่าแล้วทุกวันนี้ก็ยังวางอยู่ไม่ได้ใช้อะไรเลยเพราะว่าขอบมาแบบว่าตรงมากแล้วก็ตัดมีอะไรผมก็จริงแต่ทุกอย่างแบบเท่ากันหมดมันเหมือนสรุปแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการใช้วิกครอบถ้าเราไม่ว่าจะซื้อของซื้อจากเพจไหนก็แล้วแต่หรือซื้อจากใครก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถตามตัวได้เรามีการันตีเราดูคุณภาพเราดูสิ่งที่เขาเป็นนะคะอันนี้ไม่ได้ชมน้องกันเองนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่และเราดูมันกระทั่งคือจริงๆแล้วคนที่จะทำอะไรหรือจะขายอะไรนะคะถ้าเขาทำในสิ่งที่เขารักและเขาทำในสิ่งที่เขาใช่เล็กเชื่อว่าคนคนนั้นต้องคัดสรรคุณภาพมานั่นซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เล็กใช้ยอมใส่วิกของ
อืม อืม
Sirawigs ค่ะ
คือประสบการณ์ตัวเองคือบางคนลงทุนกับเสื้อชุดนะ
ใช่
อุ้ยตัดชุดทีเป็นหมื่นรองเท้าแบบโอ้ยแบบแบรนด์เนมแบบอ c เซสซอรีตุ้มตามตุ้มตามแต่วิกไม่ผ่านจบนะ
มันก็เหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรนะ เอ่อแต่งตัวไม่เสร็จเราก็รู้จักกันไปแล้วนะคะว่าวิกครอบกับวิกทอมือนะคะที่เป็นตาข่ายนะคะที่เห็นลายผมเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้พี่ไจ๋เอารูปมาให้ดูดีกว่าว่า
อือฮึ
จากจากเว็บหรืออะไรก็ได้ที่เป็นวิกครอบธรรมดาที่เห็นเสยผมกับวิกของเราที่ไม่เสยผมแต่อาจจะต้อง
ใช่
retouch หน้าหน่อยนะเดี๋ยวอาจจะโดนฟ้องร้องได้คนไปหาว่าไปว่าเขา
อืม
เอาล่ะเอาล่ะนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการใส่เป็นยังไงนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาฟัง สองคนนั่งเมาส์มอยนะคะปล่อยเปรตกันนะคะเอาล่ะค่ะไปก่อนนะคะ
ค่ะ